คำเตือน รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาไม่เหมาะสม เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วย ด้วย ด้วย ด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีซินเจียอยู่อีซินนี้ห้วยใช้นะคะ อันนี้ก็ตรุษจีนมาแล้ว วันนี้มื้อดึกหิวก็เลยสั่งส้มตำมากิน จริงๆเราต้องกินไก่อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ผ่านมาแล้วเรากินมาเยอะแล้ว มากินส้มตำ วันนี้เราสั่งส้มตำมากินมื้อดึกนะคะ หิวอันนี้นี่เราสั่งผ่าน Grab Food เราสั่งเป็นเซตมา แต่เราจำชื่อเซตไม่ได้ นี่มันก็คล้ายสั่งหลายๆอย่าง มันก็เลยกลายเป็นตำถาดเรามาจัดเอง นี่ก็จะมีคอหมูย่าง นี่คอหมูย่าง นี่คอหมูย่าง มันย่อง มันย่อง อันนี้ส้มตำ ตำไทย ตำซั่ว แต่ว่าเอามาจัดแล้วก็กลายเป็นตำถาด เราก็มีคอหมูย่าง มีส้มตำ มีนี่ แหนมย่าง แหนมย่างนี่ มีอะไรอีกนะนี่ มีเส้นหมี่ เส้นหมี่ มีข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวธรรมดา เหมือน เดี๋ยวเรามา อ๋อ นี่อะคืออะไรนะ กากหมูนั่นเอง แผ่นใหญ่มากดูสิ อันนี้ร้านแซ่บวันแถวรัชดาเอง หิวแล้วกินเลยดีกว่า อร่อยไหมนะ นี่ทานก่อน หิวไหม เหมือน คน นั่งตรงนู้นได้หิวนะ มองจอเป็นมันเลย อืมนี่ส้มตำแซ่บเปล่า อืม เส้นกรอบมาก ไม่รู้ว่า ได้ยินเสียงหรือเปล่า อืม กินกากหมูเนี่ย กากหมูนี้ไม่ถนัดเลยต้องใช้มือ อืม แข็ง กรอบเลยอืม อืม อืม ได้ยินไหม เสียงแบบดังกรบกรบ ถ้าฟันแตกก็เพราะอันเนี้ยแหละ อืมเสียง อืม อืมเคลิ้มลง อืม กินแหนมดีกว่า แหนมไหม แหนมเนี่ยไม่มีเสียงมันนุ่ม อืม หมักมาแล้วกี่วันเนี่ย อืม อืม อืมดูเส้นอ่ะ อืม เส้นนี่ น้ำนวลเนี่ย อืมถ้าสั่งต้มแซ่บมาอีกนะ ลืมเนาะลืม ต้มแซ่บนี่ขาดได้ไงเนี่ย อืม ไอ้ที่กรุ๊ปสุดๆก็จะเป็นอันนี้แล้วแหละ กากหมู คนลุกที่มันหมู แต่อันเนี้ย ในเนี้ยนุ่ม อันนี้นุ่มมากเลยอ่ะ อืม ไม่เปลืองฟันหวาน อร่อยอืม อืม กินผักเนอะ ผักนี่ล้างหรือยังเนี่ย น่าจะล้างแล้ว อืม อืม ผักสดผักสด ลืมซื้อแต่งข้าวเหนียวมาแล้วลืมจกข้าวเหนียวเนี่ย น้ำจิ้มเลย อืม น้ำจิ้มนี่ ลืมจิ้มได้ยังไงเนี่ย น้ำจิ้มกับหมูนี่ ลืมกันได้อืม อืม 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 อืมหอยมือเลอะไปหมดแล้ว เส้นหมี่ เส้นหมี่ลวกยืด แล้วยืดยาวเหมือนเส้น เห็นไหม อืม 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 อืมอ๋อกินก่อนนะ เส้นหมี่เส้นหมี่ แม่มองไม่เห็นต้มตำเลย แม่หมี่กบต้มตำเลยต้มตำหายไปแล้ว นี่เอง อืม ส้มตำรอบดึก นี่คือส้มตำเด็กประถมพริกสองเม็ด เดี๋ยววาวาวาขอตัวกิน จานนี้ให้หมดก่อนละกัน ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่หิวก็เลยกินส้มตำรอบดึก ส่วนคลิปหน้า ถ้าอยากมีอะไรให้วาลองกิน หรือว่ามีอะไรเสนอก็ เอ่อ คอมเมนต์ได้ใต้ลิงก์เลยนะคะ ทุกคน งั้นวันนี้ขอตัวก่อนละกันนะคะ บ๊ายบาย